หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
กลับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับกับรายการข่าวชาวทุ่ง หัวใจเมืองขุนเดชครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำนะครับหลายถิ่นหลายที่หลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดแหละนะครับนะเจอเจอกันกับเรื่องราวข่าวคราวนะที่เกิดขึ้นนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันครับ หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกัน ทุกๆวันนะจันทร์จนถึงวันจันทร์ แทบจะไม่มีวันหยุด ยกเว้นว่ามีธุระปะปัง ไปค้างอ้างแรมที่อื่น ไม่สะดวกที่จะทำรายการนะอันนั้นก็ขอซะหน่อยนานๆที แต่ถ้าไม่มีอะไรไปยังไงที่ไหนนะก็อยู่ที่นี่แหละนะฟังข่าวฟังข่าวอ่านข่าว ให้ได้ฟังกัน หมุนคลื่นมาให้ตรงๆก็แล้วกันนะทุกๆเครื่องรับ ทุกถิ่นทุกที่หมู่บ้านชุมชนตำบลต่างๆหัวไร่ปลายนา แผงค้าแผงขายแม่ค้าใจดีทุกตลาด หนุ่มสาวโรงงานกรรมกรแบกหามผู้ใช้แรงงานรับจ้างรายวัน นะคนตกงานด้วยนะส่งกำลังแรงใจต่อสู้ดิ้นรนกัน นะเลี้ยงชีพกันทุกๆสาขาอาชีพเลย สู้ๆกันนะสู้ๆชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไป เติมพลังเติมแรงใจให้กันนะทุกวี่ทุกวัน กับเรื่องราวข่าวคราวของเราเรื่องราวใกล้ๆตัว ฟังไว้เป็นนิทานอุทาหรณ์ ข่าวชาวบ้านชาวช่องที่เกิดขึ้นนะเรื่องราวของคนอื่น เอามาเล่าให้เราฟัง เพื่อจะได้ป้องกันกันอย่าให้มาเกิดขึ้นกับตัวเรากับครอบครัวของเรากับคนที่เรารัก นะครับข่าวสังคมข่าวอาชญากรรมต่างๆดีมั่งไม่ดีมั่งนะก็ แยกแยะเอาก็แล้วกันนะ อันไหนดีๆก็เอาเก็บมาประพฤติปฏิบัติกันอะไรที่มันไม่ดีฟังหูซ้ายก็ให้ย้ายทะลุออกไปหูขวาอย่าไปจดอย่าไปจำอย่าเอามาทำให้ชีวิตมันเกิดปัญหานะนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับผลิตภัณฑ์ดีๆปุ๋ยดีๆนะที่นำพาให้รายการนี้มาเจอมาเจอพ่อแก่แม่แก่พี่ไอ้น้องกัน กับปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบ เอาไปใช้กันจะใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะครับนะเขียวทนเขียวนาน นะต้นพืชนี่ชอบชอบนะครับนะเพิ่มผลผลิต นะครับลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ โดยบริษัทยิปอินซอยนะนี่ก็อยู่ในวงการปุ๋ยมายาวนาน เก้าสิบสี่ ปี เพราะฉะนั้นนะสบายใจได้เลยนะที่สำคัญครับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า no filler นะไม่มีสารเติมเต็ม นะครับแกะกระสอบมานี่ก็เนื้อปุ๋ยล้วนๆครับคุ้มค่าเงินแหละ เอาไปใช้กันใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะเรื่องสวนไรนา นะครับนาข้าวนี่ก็โอนะรวงดกแตกกอได้ดีเหลือเกินครับ ส่วนผลไม้ก็ผลผลิตดีดกลูกโตรสชาติดีนะไรอ้อยมันสำปะหลังนี่ก็โอหัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับนะยางพารานี่โอ้โหกรีดเปิดหน้ามานี่ ได้น้ำยางเป็นอย่างดีเลยพี่น้องเกษตรกรหลายคนหลายท่านนะเอาไปใช้แล้วยอมรับยกนิ้วให้เลยนะ เดี๋ยวมีเวลานะก็อาจจะนำเสียง ของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้แล้วเนี่ย นะได้ผลดีด้วยนะเดี๋ยวจะเอามาออกอากาศให้ได้ฟังกันบ้าง นะเดี๋ยวดูก่อนนะวันไหนข่าวน้อยๆก็อาจจะนำเสียงพี่น้องเกษตรกรมาบอกกล่าวกันนะ หลากหลายสูตรนะครับกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเนี่ยเอาไปใช้จริงๆไม่กี่สูตรหรอกไม่ยุ่งยากวุ่นวาย นะไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ ศูนย์บริการข้อมูลของเราเบอร์นี้นะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 สำหรับรายชื่อร้านค้านะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวกลางๆรายการเดี๋ยวจะมาบอกกันนะจะได้ไปหาซื้อใช้กันนะครับกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าสัญลักษณ์หัวคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอยป่านะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบร้อยปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรพันธุ์จังหวัด Uttaradit ปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดของปุ๋ยเมืองไทยผลผลิตเพิ่มใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านวัดการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตรแปดห้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก พี เอส อโกเทค อำเภอพลพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
อี วาย อินเตอร์เทรดจังหวัดสระแก้วครับชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิบอินซอยครับ
ร้านอจกสุพรสุขเลิศนะครับอยู่กำแพงเพชรครับระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านเจพุทธีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับที่ผมทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นตะไคร้
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะยากำจัดวัชพืชภายใน ยี่สิบ นาที
จากร้านอุดมเวทโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน เอ พี สิบสี่ จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหมอคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน เอ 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 ชัยภูมิการเกษตรนะครับเขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้สามคำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธุ์ลพบุรีค่ะเกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่นปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเทนมิตรการเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่าแตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับนี่คือเสียงยืนยันจาก ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตราหัวคนป่าของบริษัทยิปอินซอย ก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนหนึ่งเท่านั้นจากทั่วประเทศนะครับยืนยันนะครับทุกสาขาขายดีพี่น้องเกษตรกรมั่นใจนะนี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดนี่คือปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับนะห้าสิบกิโลกรัมเนื้อปุ๋ยล้วนๆอัดแน่นเต็มกระสอบ no filler ไม่มีสารเติมเต็มใส่ปนเปื้อนให้มันเปลืองพื้นที่ไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะครับนะกับเราบริษัทยิปอินซอยยืนหยัดอยู่ในวงการเกษตร ยาวนานก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรมั่นใจเอาไปใช้ได้กับปุ๋ยตราหัวคนป่า มาไปว่าข่าวของเรากันต่อ สาวคนนี้ร้องสื่อมวลชนนะครับแม่แกช็อกตายเพราะว่าทนายทรยศ ทำคดีให้แปดปีคู่กรณีเอาที่ดินสิบไร่ไปขายหน้าตาเฉยเลยอืม นางสาวพัชยมนครับอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีเข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าว ก็บอกว่านักข่าวช่วยด้วยแม่ชื่อว่าแม่จันทนาอายุห้าอายุหกสิบเอ็ดปีมีเรื่องกระทบจิตใจขั้นรุนแรงถึงขั้นช็อกและก็เสียชีวิตขณะรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลสุราษฎร์ขณะนี้ญาติตั้งสวดอยู่ที่วัดพุทธบูชาตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยแม่จันทนาเนี่ย จ้างทนายความยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดก หลังจากนายอเนกสินน้องชายเสียชีวิตกระทันหัน โดยก่อนหน้านี้น้องชายของแม่ขาดสภาพคล่องทางธุรกิจก็เลยขอให้แม่โอนที่ดินสวนยางพาราสิบไร่เพื่อนำไปเป็นหลักทรัพย์ในการกู้เงินธนาคาร และก่อนที่น้องชายของแม่จะเสียชีวิตได้แจ้งกับตนซึ่งก็เป็น เอ่อเป็นลูกคนเดียวของแม่นี่แหละ บอกว่าขอให้ตนเองนำเงินไปไถ่ถอนที่ดินแปลงดังกล่าวจากธนาคารจำนวนสองล้านเก้าแสน เนื่องจากก่อนหน้านี้น้าชายยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาสภาพคล่องของบริษัทได้ และธนาคารยื่นโนติสให้ไถ่ถอนที่ดินโดยน้าระบุบอกว่าเมื่อตนไถ่ถอนที่ดินแล้วให้โอนกรรมสิทธิ์กลับมาเป็นของแม่ไปในคราวเดียวกันแต่ตอนนั้นตนเองยังไม่มีเงิน จึงยังไม่ได้มีการไถ่ถอนต่อมาน้าตายโดยกระทันหันหลังจากนั้นญาติทำศพน้าเรียบร้อยแล้วก็มีความพร้อมที่จะไปไถ่ถอนที่ดินจากธนาคารก็เลยไปติดต่อที่ธนาคารแต่ ธนาคารแจ้งว่า จะต้องดำเนินการให้เป็นผู้จัดการมรดกเป็นผู้ดำเนินการแทน การดำเนินการนี้นะ นางจันทนาผู้เป็นแม่ก็เลยจ้างทนายความคนหนึ่งซึ่งมีความน่าเชื่อถือเพราะว่าเขาโด่งดังในโซเชียลว่างั้นเถอะนะเดี๋ยวโพสต์นู่นเดี๋ยวโพสต์นี่ดูแล้วน่าจะเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะอืม แล้วก็ไปจ้างมาทนายยื่น ฝ่ายทนายยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดกของน้านะครับยื่นต่อศาลจังหวัดเวียงสะนะเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับการไถ่ถอนที่ดินซึ่งเป็นของแม่แต่ระหว่างนั้น อดีตเมียของน้าชายที่ตายไปแล้วเนี่ยนะอดีตเมียเขาเนี่ย ไปยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดกต่อศาลเรียบร้อยแล้ว ก็จึงได้ว่าจ้างทนายความคนเดิมให้ดำเนินการคัดค้านและยื่นถอดถอนผู้จัดการมรดก เวลาล่วงเลยมานานร่วมแปดปีทุกครั้งที่แม่ทวงถามความคืบหน้าก็จะถูกทนายคนนี้บ่ายเบี่ยง และก็อ้างเหตุผลในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการยื่นถอดถอนผู้จัดการมรดกมาโดยตลอดรวมถึงการเรียกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ครั้งละ ห้าหมื่น ถึงอ่าครั้งละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ยจ่ายไปแล้ว แปดหมื่น เลย ล่าสุดวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแม่ชวนตนเองกับสามีไปติดตามคดีด้วยตนเองที่ศาล ปรากฏว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าคดีที่แม่ของตนยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดกและคัดค้านถอดถอนผู้จัดการมรดกคนก่อนของน้าชายเนี่ยได้ถูกถอนออกจาก ได้ถูกถอนออกจากสารบบของศาลไปแล้วทำให้แม่เสียใจอย่างหนักช็อกหมดสติเลยต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาล และเสียชีวิตลงในวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา การกระทำของทนายคนนี้นอกจากครอบครัวของตนต้องสูญเสียแม่สูญเสียเงินทองในการจ้างทนายยังต้องสูญเสียทรัพย์ที่เป็นที่ดินของแม่ ซึ่งทราบว่าหลังจากที่อดีตเมียของน้าชายที่เป็นผู้จัดการมรดกได้ขายที่ดินแปลงดังกล่าวออกไปแล้วตนเสียใจเป็นอย่างมากเพราะด้วยความไม่รู้กฎหมายจึงทำให้สูญเสียไปหลายๆอย่างพร้อมกันและตนเองก็จะเข้าโรงเรียนขอความเป็นธรรมกับสภาทนายความแห่งประเทศไทยเพื่อ ตรวจสอบจริยธรรมของทนายความคนนี้รวมถึงขอความช่วยเหลือไปยังผู้เกี่ยวข้องขอคำแนะนำให้ช่วยเหลือครอบครัวของตนด้วย นางสาวพัชยมน ก็บอกว่านอกเหนือจากที่ครอบครัวของตนถูกทนายหลอกแล้วเนี่ยยังพบว่าในการยื่นเป็นผู้จัดการมรดกมีความไม่ชอบมาพากลบางอย่างซึ่งอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อให้มีการดำเนินการทางด้านกฎหมายตนเองเชื่อว่าในคดีนี้อาจมีการสมยอมกันระหว่างทนายความของตนกับคู่กรณีเนื่องจากน้าชายของตนมีทรัพย์สินในระดับหนึ่งว่างั้นอ๋อ ทนายหักหลังไปช่วยอีกฝ่ายหนึ่งอะเนาะ <laughs> โอ้ยเราเวรกรรมแท้ๆเดินฟัง ตัวทนายก็คงจะรู้อยู่แล้วนะเรื่องคดีมันเป็นยังไง นะครับระหว่างพี่กับเมียเนี่ยนะ เจ้าทรัพย์เนี่ย อันดับหนึ่งของทายาทนี่ก็คือเมียหรือผัวคู่สมรสเอาง่ายๆ อันนี้อันดับหนึ่งนะครับ พ่อแม่พี่น้องอ่ะลูกพ่อแม่พี่น้องเป็นอันดับต่อๆไป ทนายเขาก็รู้เรื่องอย่างนี้ดีอยู่แล้วนะ นะครับนะนะดูทีดูท่าแล้วก็แสบเหมือนกันนะ <laughs> นะว่ากันไป ไปดูข่าวนี้ทิ้งท้ายหน่อยไปต่างประเทศหน่อยนะครับ นี่สาวอังกฤษคนนี้ขายพรหมจรรย์ให้กับดาราฮอลลีวูด หกสิบเก้า ล้าน เป็นเงินไทยนะ หกสิบเก้าล้านเก้าแสนเกือบเจ็ดสิบล้านนะครับนะ แหมพรหมจรรย์นี่มันสำคัญจริงๆนะครับความสิงเนี่ยนะ <laughs> เออ เธอบอกว่าไม่เสียใจเลยสักนิดโถแม่คุณจะไปเสียใจทำไมล่ะยะ ดีกว่าให้แฟนเปิดซิงนะเจ็บตัว